คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็มาอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันก็คือช่วงเวลาที่จะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่มันไม่ 100% นะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ มันก็จะประมาณว่า ยังไงดีอ่ะ คือแบบ ก็ตามชื่ออะครับ <laughs> ช่วงเวลาโบนัสไทม์อะครับ โอเค แต่ว่าพวกรายละเอียดอะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะอันนี้เดี๋ยวผมเปิดเทอร์โบทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อฟรีสปินกันทีหลังนะ สไตล์ผมนะครับเพื่อนๆก็คือ ไม่ว่าจะบวกมากหรือบวกน้อย แต่ถ้าบวกอะครับ ก็คือถอยก่อนนะ คือเราเช็คเชิงเช็คเกมด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอ้ยมันเริ่มตึงเริ่มแข็งเนี่ย ก็ค่อยเปลี่ยนนะ แล้วก็พวกเกมหรือว่ากลุ่มโบนัสไทม์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปทีเดียวท้ายคลิปนะ แต่ช่วงนี้แมวเข้าอยู่นะ คือถ้าเพื่อนๆไปดูช่องของผมเนี่ย จะวนแมววนสาวถ้ำวนแมววนสาวถ้ำวนอยู่แค่นี้ครับ คือผมจะเลี่ยงแปะหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังท้ายคลิปดีกว่า สวย อุ้ยนึกว่าจะแห้งนึกว่าจะหมดโอ้ยเอา แจมเด แจมเลยแจมเลย อุ้ยนี่แน่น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 น่า สามหมุนสุดท้ายหมุนละเตรียมโกว่าหมุนละพันโอ้พอเลยพอเลย โอเคครับเพื่อนๆผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับโอเคเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปดูในช่องของผมเนี่ยคือ ผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าสมมุติว่าเกมไหนมันเข้าเนี่ยผมจะแบบว่าคอยมาแบบว่ามาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเริ่มแข็งหรือเริ่มอะไรเงี้ยผมก็จะถอยผมก็จะเปลี่ยนเกม ส่วนเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับเราอยู่กันค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่มคือเยอะเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเราจะแบบว่ามีช่วงเวลาแจ้งให้นะครับคือช่วงเวลาโบนัสไทม์พร้อมเกมแนะนำนะครับ ก็จะมีหลายๆค่ายครับมี PG PP โจ๊กเกอร์หรือเพื่อนๆท่านอื่นในกลุ่มนะครับไปเล่นเกมไหนแตกมานอกเหนือจากที่เราแจ้งช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเขาก็จะมาพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับเราก็จะแลกเปลี่ยนแบบว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมบวกแล้วผมพอตลอดก็วันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย